สวัสดีครับผมอยากได้รถผ่อนราคาไม่เกิน ห้าพัน ผมจัดมาให้แล้วครับ ลูกค้าถามมาเป็นไง Suzuki Ciaz ครับผม คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรถปี หกสาม เป็นตัว จี แอล Plus ด้วย แล้วราคาเงินผ่อนอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ไม่ถึง ห้าพัน เป็นไง มาดูข้างหน้าห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะฮะ เดิมๆเนียนๆไม่เคยมีขยับน็อตมานะครับ แล้วคันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมากโอ้สุดๆแต่ผมบอกแล้วรถที่ผมเอามาโคตรสวยคุณภาพอยู่แล้วนะฮะก็ภายในก็แบบนี้นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานให้นะอ่าแต่ว่ามีหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะกับรถราคา สองแสน แล้วได้ห้องโดยสารกว้างขวางขนาดนี้ทรงซีดานสปอร์ตสวยขนาดนี้ ท้ายมีสปอร์ตอ่าสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยด้วยสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่น กว่าๆแค่นั้นเองนะครับ แปดหมื่น กับอีก สี่พัน นะอ่าหน้าจอ Kenwood ไมล์มีมาให้เรียบร้อยพร้อมกล้องหลังสำหรับใครที่สนใจ Suzuki Ciaz นะครับผมปี หกสาม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นตัว จี แอล Plus ดาวที่ เจ็ด บาทเลยครับเริ่มต้นดาวเจ็ด บาทได้เลยนะครับอาชีพไหนก็ออกได้ถ้าเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจมังกร ชาแนลนะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด นะครับเซลล์เจ๋งยินดีบริการนะครับส่วนเต็นท์มังกรของเราตั้งอยู่ที่ทางออกหนองบัวลำพูนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเลยสนามบินมาหน่อยนึงทางจะออกไปนอกเมืองหนองบัวลำพูนะฮะเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเป็นศูนย์ใหญ่ศูนย์บริการและมี service center รถเป็นศูนย์กระจายรถนะครับให้ลูกค้าติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมเซลล์ทุกคนยินดีให้บริการลูกค้าแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนครับรถสวยรถดีต้องเต็นท์มังกรของเราครับผม